สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ PAWA Vlog นะคะวัยรุ่นแคนาดา วันนี้มินไป ช้อปปิ้งมานะคะ ไปซื้อ grocery shopping มา มันตลกเหมือนกันนะ แต่งตัวอย่างเงี้ยตลกปะ <laughs> คือเรื่องก็มีอยู่ว่ามินผมเสียมาก แล้วก็ต้องตัดให้มันสั้นเพราะว่าอยากจะตัดผมที่เสียออกนะคะ เพราะว่ามันไม่ไหวอะ่ะ ก็คือแบบตัดออกแล้วเลี้ยงใหม่ไปเลย มินจะมาเมาว่าวันนี้ไป วันนี้ไปซื้อของเข้าบ้านมานะคะ แล้ว มีเทคนิคดีๆมาให้ทุกคนมาแชร์ให้ทุกคนรู้นะ ก็คืออย่าเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งนะทุกคนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียนะคะ เพราะว่ามันถูกมากของข้างหลังตรงนี้นะคะ ที่เห็น สองใบนี้นะ มินจ่ายไปแค่เจ็ดสิบเหรียญเองทุกคน คือ ถูกมากนะ ถือว่าไม่แพงนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ซื้ออะไรมาบ้าง อันแรกเลย ฮานามิ ซื้อฮานามิมาเพราะว่าคิดถึง แบบชั่งใจกับตัวเองคือไม่ได้แบบมีงบประมาณเยอะนึกออกปะชั่งใจกับตัวเองเนี้ยแล้วก็แบบ เฮ้ยอยากกินไม่ไหวอ่ะ มันคิดถึงบ้านนะทุกคนไม่ได้กลับบ้านเลย อันนี้ฮานามินะคะ เดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะ ฮานามิ ข้างในมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง กินไปแล้วสอง <laughs> ยังไม่ถึงบ้านเลยแกะก่อนเลย สิบสอง นะคะ ราคา ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญไม่รวม tax นะคะ ให้เห็นราคากันไปเลยว่า ราคาเท่าไหร่ มินซื้อมาเพราะว่ามินจะเอาไว้กินตอนไปเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วย จะได้แบบมีอะไรแทะ เพราะว่าเห็นเพื่อนเขากินอะไรกันแล้วเราหิวอ่ะทุกคน เราก็ต้องกินบ้าง มินประหยัดมากเลยนะมินพูดแล้วว่ามีงกมากเลยนะอยู่ที่เนี่ยทุกคน มินไม่ได้แบบ มีกินมีใช้อะไรเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้น กินใช้ก็ต้องประหยัดนะคะ เพราะว่ามินเลือกที่จะ อยู่สบายแล้วอ่ะ มินก็ต้องกินประหยัดอ่ะ จนกว่าที่แบบจะสมหวังสมตามเป้าปรารถนา ใครที่รำคาญเสียงก๊อบแก๊บก็ขออนุญาตมินอยากแบบให้ของมันเต็มมาทุกคน อยากให้แบบน้องป๊าแบบตู้อาหารเต็ม ตู้ข้าวเต็ม ตู้เย็นเต็มอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจมากเลย เพราะว่า เราอยู่ไกลบ้านแล้วเราหิวอ่ะ ปกติเรามีแม่ทำให้กินอะแต่ตอนนี้เราไม่มีทุกคน มันดีต่อใจ อันนี้มินซื้อ เป็นครีมชีสนะคะ mixed berry ไม่ได้มี รสชาติให้เลือกเพราะว่ามันเซลล์ ซื้อของเราต้องอิงราคา <laughs> อะไรที่เซลล์เราโอเคหมด อันนี้รู้ไหมราคาเท่าไหร่ ศูนย์จุดเก้าเก้า หนึ่งดอล หนึ่งดอลไม่รวม tax ทุกคน อย่าเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ถ้าเกิดไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตแบบ ที่เป็นของฝรั่งอะสี่ดอลมั้ง น่าจะประมาณ สามสี่ ดอลนะคะ ก็คือถูกมากเลย จัดตู้เย็นไปด้วยเลยละกัน หมดอายุเมื่อไหร่วะเนี่ย อ๋อ แต่มันก็แบบ อีกแป๊บหนึ่งมันก็หมดอายุ นี่ทุกคนโฟมล้างหน้า อันนี้ทุกคนน่าจะเคยใช้กันมั้ง เพราะอยู่ไทยไม่เคยเห็นคนอื่นใช้ อูโน่ อูโน่ปะ ราคาหกเหรียญ ห้าจุดเก้าเก้า เออ สุดยอดว่ะ ใช้เงินได้คุ้มค่ามาก ราคาเท่าฮานามิเลยอะทุกคน ราคาเท่าไอฮานามิที่มินกินเลยอะ มินซื้อมาเพราะว่า มินต้องใช้โฟมล้างหน้าสองอันอะ อันนี้ คิวปี้ มายองเนสนะคะ ลดราคาก็เลยซื้อ ปกติมันราคาประมาณเจ็ดเหรียญ อันนี้ลดราคาเหลือ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ อร่อย เป็นคนชอบกิน มายอง yes ไอ้มารอง มายองเนส <laughs> ชอบเลยอะไรอ้วนๆอ่ะทุกคนส่งมาทางนี้ ใครไม่เคยกินก็ลองไปหากินกันนะคะ อร่อยมากเลย เอาไปผสมกับมาม่าก็ได้นะ เดี๋ยวมินใส่ตู้เย็นด้วยเลย จัดของกันเลย ทำสดๆไปเลย นี่ทุกคน ไอเทมเด็ด น้ำพริกสวรรค์ ความจริงมินกินน้ำพริกนรกอะแต่ว่ามันไม่มีขายอะ มันหมดมั้ง น้ำพริกสวรรค์ ราคา สามจุดเก้าเก้า เหรียญ สามจุดเก้าเก้า เหรียญ น้ำพริกสวรรค์ มีขาดน้ำพริกไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคนกินเผ็ด แล้วที่เนี่ยมันเผ็ดไม่ถึงเครื่องมันไม่สะใจ ก็คือแบบลองมาทุกพริกแล้ว มันไม่ถึงจริงทุกคน อันนี้แฮม ปกติที่ ที่พวกซูเปอร์มาร์เก็ตต่างเขาเรียกว่าอะไรของฝรั่งอะค่ะ มันก็จะราคาประมาณ หกเหรอหกเหรียญเจ็ดเหรียญนะ <coughs> มินได้มาในราคา สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญเท่านั้น อันนี้เป็นแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ less sodium ด้วยนะคะ มินก็จะเอามาแยกเอาไว้ อันนี้คือเต้าหู้ปลา ราคา สามจุดเก้าเก้า เหรียญค่ะ ไม่รวม tax นะ ของที่มินพูดเมื่อกี้คือไม่มีอะไรรวม tax เลย ต่อไป ข้าวโพดแช่แข็งนะคะ ข้าวโพดแช่แข็งราคา สามจุดสามเก้า เหรียญ ปังปังปัวปัว สามจุดสามเก้า เหรียญเท่านั้น และนี่คือ plain paratha มีคิดว่ามันคือแป้งแบบอินเดียทุกคน แป้งแบบอินเดียที่มันเอาไปทำอย่างเงี้ยค่ะ คือมีใครลองเอามาแบบประยุกต์กินละ ซื้อมาตอนแรกเขาซื้อมาเพราะมันถูกทุกคน เราซื้อของเราต้องดูราคาถูกนะ นี่มันไม่ใช่บ้านเรา <laughs> เราก็ต้องซื้อของดูราคาก่อนนะคะ นี่มันแบบปีแรกหลังจากที่มีเรียนจบมันก็ต้องแบบตะเกียกตะกายนิดนึงนะทุกคน มันราคาเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เหรียญ ในหนึ่งซองมีห้าแผ่น เห็นปะ ทำไงก็ได้ให้มันแดกได้ทุกคน มันอร่อย หน้าที่ของเรามีอยู่แค่เราต้องมีชีวิตรอด เท่านั้น ต้องมีชีวิตให้รอด อันนี้มินจะบอกว่ามีนำมาทำยังไงรู้ไหม มีเอา เอ่อ ที่มันเป็นซอสพาสต้าแบบซอสแดงอะทุกคน แล้วก็เอามาทาใช่ปะ แล้วมินก็เอาแบบเห็ดหรือเอาแบบไข่หรือเอาอะไรเงี้ยตอก มันก็เหมือนแบบกินพิซซ่าทุกคน พิซซ่าอินเดีย เออ เอาสิ เอายังไงก็ได้ กินยังไงก็ได้ให้มันอยู่ได้ หิวเนี่ยตอนนี้หน้ามืดแล้วเนี่ย อันนี้เห็ดเข็มทอง สอง สองอันนะคะ สองอันราคาอยู่ที่ สองอันสามเหรียญนะคะ เห็ดเข็มทอง ต่อไป อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรกะหล่ำลูกเล็กๆอย่างเงี้ย กะหล่ำน้อย <laughs> กะหล่ำอะไรไม่รู้ มินชอบมาทำกินอร่อยดีนะคะ เอามาหั่นเป็นแบบสี่ซี่ทุกคน สี่ซี่แล้วก็ต้มแล้วก็ผัดอร่อยดีนะ มินกินผักไม่ค่อยจะเป็นหรอกตอนแรกอะตอนแรกก่อนจะมากินอะไรไม่ค่อยเป็น แต่ว่าพอมาอยู่ก็แบบเริ่มที่จะรับประทานได้ด้วยตัวเอง อันนี้ราคา สองจุดเก้าหนึ่ง เหรียญนะคะ มินจะต้องพูดรอเรือให้ชัดเพราะว่าพ่อแม่ดูแล้วเขาติว่าเราเป็นคนพูดรอเรือไม่ชัด เพราะว่ารินลิ้นเปรี้ย เป็นคนขี้เกียจ อันนี้อกไก่ค่ะ ราคาอกไก่ ศูนย์จุดสี่ห้าหก กิโลกรัม ราคา หก เหรียญ สิบเก้า เซนต์นะคะ หก เหรียญ สิบเก้า เซนติเมตร ไม่ใช่ ดีใจจังเลยของเต็มตู้เย็นแล้ว ยังไม่ชอบให้ของแบบให้ตู้เย็นไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันน่าสมเพชอะทุกคน นิดนึงอะ ต่อไปของโปรด มาม่า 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 แพ็คละ ศูนย์จุดแปดเก้า กับ แปดสิบเก้า เซนต์นะคะ สองอันก็ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์ ต้มยำกุ้ง อยากกินต้มยำกุ้งน้ำข้นมากเลย ทุกคนที่เนี่ยมีมาม่า แกงเขียวหวานขายนะ เลิศมากนะ นี่คือแบบเหตุผลที่แบบเออ อ่ะ อยู่แคนาดาก็ยังดีกว่าอยู่ที่อื่นวะ คิดถึงบ้าน เป็นคนชอบกินด้วยอ่ะ อันนี้ เบคอน ราคา สี่จุดห้าเก้า เหรียญค่ะ ก็ประมาณ ห้า เหรียญนะตีไป หมดอายุเมื่อไหร่ ไม่ทราบแน่ค่ะ มันน่าจะเก็บไว้ได้สักพักหนึ่งนะ หมดอายุ March ไวๆ ราคาเท่ากันกับมาม่าเลยค่ะ สองแพ็ค หนึ่งจุดเจ็ดแปด เหรียญ มีความรู้สึกแบบเหมือนบ้านเลยอะ พอมีของเต็มตู้เย็นเลยทุกคน อันนี้ไส้กรอกค่ะ ความจริงของพวกนี้กินมากไม่ดีนะ แต่ว่าเรากินเพื่ออยู่ไปก่อน ประทังชีวิตนะคะ เราต้องเน้นของที่แบบ ประทังชีวิตเราไปก่อนนะ อันนี้สองแพ็ค ราคาแพ็คละ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ หนึ่งดอล สองแพ็คอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด เหรียญ ราคาเท่ากับอะไรรู้ปะ ไส้กรอกสองแพ็คราคาเท่ากับไอ้แป้งพารันด้าที่มินให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ราคาเท่ากับ มาม่าสองแพ็ค เออว่ะทุกคน มาม่าสองห่อเนี่ยราคา หนึ่งจุดเจ็ดแปด ไส้กรอกสองอัน ราคา หนึ่งจุดเก้าแปด <laughs> เอาสิวะ ไอ้สี เอากับมันสิวะ กินแล้วมันไม่ตายใช่ไหม ต่อไปยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะนี่ อันนี้ไส้กรอกอีกแบบหนึ่งทุกคน อันนี้มันมีหลายแพ็คมากกว่า แค่สีก็ดูรู้แล้วว่าไส้กรอกปลอม อันนี้ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เหรียญค่ะ ก็เท่ากับ ไส้กรอกอันเมื่อกี้ สองแพ็ค ด้านนี้หนึ่งแพ็ค เอาไว้ไม่มีเงินแล้วมันจะกินดีขึ้นนะ แบบกินแบบนี้ไปก่อนนะทุกคน อันนี้ มินได้มาเพราะว่ามันเซลล์นะ อะไรที่เซลล์ก็คือแบบจะจะต้องซื้ออะทุกคน มันคืออะไรรู้ปะ มันคือเซียวลิว <laughs> เซียวลิว snail noodle นะคะ มันเป็น snail noodle อะแต่แต่เป็นคิดว่ามันไม่ได้มี snail จริงหรอก มันก็กินไม่เป็นนะหอยอะ แต่อันนี้มันเป็นแบบ มันน่าจะเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยซื้อมา มันชอบกินเผ็ดใช่ปะ ในหนึ่งห่อเนี่ยมันมี มันไม่รู้ว่ามันมีห่อเดียวหรือเปล่าข้างในเนี้ยนะ แต่ว่ามันราคาเท่าไหร่รู้ไหม ศูนย์จุดเก้าเก้า หนึ่งดอล หนึ่งดอลได้กิน snail noodle ของจีน เออ เอาสิวะไอสี สุดยอดเลย มินก็จะกินเลยละกันวันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ชิ้นนี้แพงสุดเลยทุกคน ผัก หล่นใส่เท้าก็คือเท้าแตกไปเลย ดูใหญ่กว่าหัวอีกอะ อันนี้คือกระหล่ำทุกคน หน้ามินใหญ่แล้วนะ กระหล่ำใหญ่กว่าหน้าอีกอะ ผักอันนี้ราคานะคะ ทั้งก้อนเนี่ย หกจุดหนึ่งห้า เหรียญ เออ แพงสุดใน list นี้แล้วนะ แพงกว่าเนื้ออีก แต่มันก็แบบอันเบลิ่มเลยใช่ปะล่ะ จบไปแล้วกับคลิปที่มารีวิว grocery shopping วันนี้นะคะ ทั้งหมดที่เห็นไปนะคะ รวมถึงโฟมล้างหน้าอะไรต่างๆด้วยนะ ทั้งหมด เจ็ดสิบ เหรียญ รวม tax มันถูกจังวะทุกคน คือความจริงทั้งหมดเนี่ยมัน หกสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด เหรียญใช่ปะ แล้วก็มี tax หนึ่งอันที่มันเป็น tax แบบ ศูนย์จุดหกศูนย์ เหรียญ tax อีกอันนึงเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ ทำไมหนูมันเสีย tax น้อยกว่าวะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน หิวแล้วอ่ะ ไม่มีพลังงานในการพูดแล้ววันนี้เรียนทั้งวันเลยทุกคน ช่วงนี้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะคะ ลำบากแบบไม่ใช่แบบเชิง physical อะไรอย่างงี้เท่าไหร่ แต่ว่าแบบ มันลำบาก มันยังไม่สะดวกสบายอะทุกคน มันเหนื่อยมากเลย มันไม่มีเวลา แล้วมันก็ต้องโฟกัสกับเรื่องแบบหลายๆเรื่องที่มันจัดการอะไรไม่ค่อยได้ละ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำกับข้าวกินอาจจะอัดอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทำอี snail อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวเอาไว้ติดตาม ถ้าเกิดมีคลิปนึงก็จะแปะให้ดูละกันนะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่ดูนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ